ทุกคนครับใครเคยเจอไหมครับบางที่แบบเรา แต่งตัวเสร็จแล้วถึงเราไม่กล้าอีบอกแฟนนะว่าเออ เก็บแคบที่ เสร็จได้แล้วบอกไม่ได้เลยนะทุกคนแรงแบบนี้ไม่ได้นะบางที่ทุกอย่างจะลอมแล้วก็จะหยุดจะงักมันเลยครับถ้าตัวแรงแบบนี้กดดันแต่บางมีวิธีแก้ครับ มาดูกันมาซิวมานี่นะ โอเคไหม โอเคไปเลยโอเค โอเคไหม เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
มาม่าแต่งตัวเสร็จแล้วยัง
ครับใกล้เสร็จแล้ว
นานจังเลย
โอเคโอเคเสร็จแล้วเนี่ย แป๊บนึงนะเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เป็นไงครับทุกคน ง่ายมากเลยวิธีการ ไม่ทราบว่าใครๆเคยใช้วิธีนี้กันมั่งครับดีนะครับลองใช้ดูครับลดการปะทะชีวิตครอบครัวมีความสุขครับเสียบ้าง ไม่แก้ไม่แก้ โอ้ยบังเชื่อเลย บังอุตส่าห์โบไปเต็มเทเลยอ่ะโอ้โห